สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะก็จะมาทำคลิปนะคะรีวิวเกมยันดอยกันนะคะ เป็นเกมยันดอยสำหรับมือถือนะคะ อันนี้นะคะก็เล่นในมือถือเหมือนกันนะคะ ที่เห็นเขามีโบด้านหลังเพราะว่าเขาอยู่ชมรม เทควันโดนะคะ ลิ้นเป็นอะไรก็ไม่รู้นะคะ อันนี้เป็นเวอร์ชั่น 2017 นะคะ เป็นแบบ อัปเดตแล้ว เป็นแบบดี แต่คนก็ยังแบบไอ้นี่อยู่นะแบบยังไงอย่างนั้นอยู่อ่ะอุ้ย กางเกงในอะแต่คือมันจะกระตุกหน่อยนะพอเปิดมาแรกๆอะ เพราะว่าอัดคลิปไงมันก็จะเป็นอย่างนี้แหละ <coughs> โอเคเขาก็จะมาสอนเปลี่ยนท่าเดินกันนะสำหรับคนที่เล่นในโทรศัพท์เหมือนเขานะแต่ว่าเปลี่ยนท่าเดินไม่เป็นเปลี่ยนท่าเดินยังไงเปลี่ยนท่าเดินไม่เป็นทำตามเขาเลยนะคะ อย่างแรกนะคะ ให้ขึ้นมาชั้น2นะคะ แล้วก็ให้มาห้องอันกลางอันนี้นะคะ เป็นห้องดนตรีนะคะ แล้วก็มาตรงกระจกนะคะแล้วก็กดอันนี้ <coughs> เปลี่ยนท่าเขาแอแฮมบ่อยหน่อยนะเพราะว่า สลิดแล้วก็เปลี่ยนท่าได้เลยอยากได้ท่าไหนก็เปลี่ยนไปเลยนะแต่ละเท่ก็คือท่าเท่ๆทั้งนั้นเลย แต่ละเท่ฮะ เมื่อกี้เขาพูดผิดใช่ไหมอ่ะ เขาขอโทษ แต่ละท่าคือเท่ๆทั้งนั้นเลยน่ารักน่ารักก็มี นี่มันเล่นได้ อันนี้จะเป็นน้องตุ๋ยน้องตุ๋ย ฮัลโหลตุ๋ย เฮ้ยไอ้นี่มันชื่ออะไรอ่ะไอ้อะไรนะที่มันมีน้องปะเออนั่นแหละเออนั่นแหละใช่ใช่ที่มันมีน้องอ่ะมันชื่อว่าอะไรนะ อันนี้คือกดแล้วมันได้อะไรหรอ กดแล้วได้อะไรหรอคือ ถ้าความจริงแล้วไอ้ตรงนี้มันจะกดได้นะทุกคน มันจะกดเพื่อที่จะหยิบได้แต่ตอนนี้ไม่ได้ พอเราเปลี่ยนท่าเดินได้แล้ว มีใครอยากให้สอนอะไรอีกไหม ถ้าใครยังไม่รู้นะว่ากด ขอเข้าชมรมยังไง ถ้าใครยังไม่ได้อัปเดตเป็นเวอร์ชัน2017 ในเกมยันดอยนะคะ มันก็จะคุยกับใครไม่ได้ เวอร์ชันก่อนหน้านี้ที่เราเล่นเนาะ มันก็จะคุยกับใครไม่ได้
Welcome to the Martial Arts Club.
แต่ถ้าเราคุย ได้
What brings you here?
เราก็จะ กด
Come back if you'd ever like to spar with us.
ได้ เราจะกดเป็นไอ้นี่ ขอเข้าชมรมอ่ะเดี๋ยวเราจะทำให้ดู
Welcome to the Martial Arts Club.
อันนี้ ชมรมแล้วก็จะ เลือกเป็น
Are you thinking of leaving the club?
บัว ที่มีคิวนำหน้า
That's a shame.
อ่ะแล้วเราก็ออกเสร็จปุ๊บก็จะไม่มีป้ายแต่ถ้าเราจะขอเข้ายังไงอ๋อเราก็จะขอเข้า กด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 โอ๊ย แป๊บนึงเรากดผิด เวลาเราจะขอเข้ายังไงเหรอคะโอเคเดี๋ยวเขาจะมาบอกแป๊บนึงนะ ขอเข้าอ้าวทำไม เอ้าขอเข้าไม่ได้ทำไมขอเข้าไม่ได้แล้ว เออมันเป็นที่อะไรเหรอ มันเป็นที่อะไรเหรอ มันทำไมขอเข้าไม่ได้แล้ว ถ้าจะขอเข้าวิธีนะคะ ก็จะต้องกดคุยนะคะ เดี๋ยวเขาไปยกตัวอย่างกับตัวอื่นให้ดูแล้วกันนะเพราะว่ามันก็เหมือนกัน ให้มันกดตรงนี้
Greetings.
แล้วก็กดตัว
You cannot rejoin the club.
นี่อะไร you cannot find me for club นี่แล้วเราก็จะได้อยู่ชมรมเพลง
Greetings.
กด
You can.
แล้วเราก็จะได้เข้าชมรมเอ้ยเหมือนมันบั๊กเลยอ่ะเอ้ยเราว่ามันบั๊กอ่ะทุกคน ไม่เป็นไรไม่เป็นไรแต่ทุกคนก็กดตามได้เลยนะถ้าจะเข้าอ่ะ อ่ะแล้วถ้าเปลี่ยนชุดเปลี่ยนยังไง นี่ถ้าใครอยู่ในชมรมนี้เวลาเปลี่ยนชุดเป็นเทควันโดแบบนี้ จะต้องกด E เพื่อเข้าไปแต่งตัวในห้องนี้นะคะ แล้วก็จะได้ชุดแบบนั้น กดโทรศัพท์ยังไง โอเคเขาก็เคยไม่รู้เหมือนกันนะ แต่เขามารู้เพราะคลิปพี่โอปอนะคะ โอปอโคนี่นะ กดข้างบนอ่ะเห็นเปล่า ข้างบนซ้าย ข้างบนซ้ายที่เป็นรูปตัวขีดสองอย่างนะ กดชึบโทรศัพท์ก็จะมา โทรศัพท์ก็จะมาทันที เร่งเวลา อ่ะ เร่งเวลาตรงนี้ เร่งเวลาเลย แต่ว่าเราขอไม่เร่งนะ แล้วก็ ถ้ามีใครอยากจะให้เราสอนอะไรอีกก็สอน สอนได้ สอนได้เลย ทำอะไรดีนะทุกคน ไม่รู้จะทำอะไรอะหาอะไรทำละกัน ลักพาตัวเหรอ ไม่เอา อะไรดีอะ
Excellent.
นี่ทุกคนทุกคนเรามาทำ quest กันดีกว่า เราไปทำ quest กัน อยากจะเพิ่มอันดับตัวเองให้สูง แต่ว่า ไม่รู้ต้องทำยังไงอะเราก็ไม่รู้มันไม่ เราไม่รู้ มันกดนั่งลงยังไงนะ กดนั่งไม่ได้ว่างั้น ทำไมถึงกดนั่งไม่ได้ ไปแอบถ่ายกกนเพื่อเอาไอ้นี่ แอบถ่ายยังไงดีอะมันกดนั่งไม่ได้ แอบถ่ายไม่ได้แน่เลยประเด็น แอบมองกกนเธอรู้นะจ๊ะแต่เธอไม่รู้บ้างเลยเพราะเธอ เราไปฆ่าคนกันดีกว่า อุ๊อุ๊อิอิไม่ได้ฆ่าคนเลย เราอยากฆ่าคน ไปค่ะ เราจะพาทุกคนไปฆ่าคน โอซานะเธอไปคุยอะไรหรอ โอซานะ ว้าว คิดถึงจังเลยโอซานะ ขอกอดได้ไหมจ๊ะ เราจะกอดโอซานะด้วยความอบอุ่นที่จริงใจ แอบหยิบแอบหยิบแอบหยิบปุ๊บได้ละ ไปเลย โอซานะอย่าเพิ่ง จะไปไหน อ้าวทุกคนมันไป ว โอ๊ย ทันปะ ไม่มีใครเห็นเลย ไม่มีใครเห็นจริงๆหรอ ตาบอด ตายตาย อย่างนี้คือจะฆ่าใครก็ได้แล้ว จะเป็นอย่างนั้นไม่ได้นะเธอ เธอจะต้องดูแลสมาชิกตัวเองนิดนึงนะ นิดนึง นิดนึงพอแล้ว ทุกคนคะ ถ้าทุกคนอยากให้เขาสอนทำอะไรนะก็บอกได้เลย นี่นี่นี่เขาจะมาสอนเปลี่ยนชุด เปลี่ยนชุด เขาเคยเปลี่ยนชุดไปแล้วสำหรับใครที่ยังไม่รู้ ให้ทุกคนนะ เดิน เฮ้ยอะไรอ่ะ มันมีใครเห็นเหรอ ให้ทุกคนนะคะ เดินเดินมา นี่นี่นี่คือเราอยู่ชั้นล่างนะ ไม่ใช่ชั้นบน ทุกคนเห็นห้องตรงนี้ไหม อีห้องนี้แหละ ให้ทุกคนเดินมาตรงนี้ แล้วก็เข้าไปในห้องนี้นะ ที่น้ำพันมันอยู่แล้ว แล้วก็กด E เนี่ยเป็นไง เราไม่รู้นะ พอเปลี่ยนชุดแล้วมันจะสามารถใช้พลังอะไรได้ไหม ทุกคนแต่ว่าเราจะบอกว่า ไออันเนี้ยเราจะสามารถกดใส่ได้เลยอยากจะใส่อะไรเราใส่ไปเลยงั้นเราใส่เป็นแว่น แล้วก็จะได้ใส่เป็นแว่นเท่ๆอย่างนี้พร้อมกับหูกระต่ายได้ใส่ได้ทุกอย่างเลย นี่เป็นไงน่ารักไหมแต่เขาไม่ทราบนะคะว่า มันสามารถใช้พลังของตัวได้ไหมเพราะว่าเขาก็ ไม่รู้นะคะว่าจะต้องกดตรงไหน อยากจะเข้าชมรมอันนี้ค่ะ
Greetings.
กาวีเดง
Join club.
โจยครับ
You have joined.
มันคือชมรมอะไรอะชมรมวิ่งเหรอ แล้วก็จะวิ่งเร็ว4 คูณล้าน ถ้ามันมีแบบบั๊กวิ่งเร็วอะนะคือแบบจะก็ดีแต่ว่า ไอเกมพวกนี้มันจะเป็นบั๊กพวกแบบการแต่งตัวอะไรอย่างเงี้ย โอ๊ย ขอโทษนะคะที่ทำให้รำคาญพอดีว่านกเรามันขยันพูด เติมน้ำลงไปค่ะใครที่อยากจะแบบมีแผนฆ่าอีโอซานะก็ไอ้นี่ได้เลยนะไม่มีใครว่า อยู่ก็ไอ้นี่ไปเลยแบบนี่โอซานะ เรามาฆ่าเธอนะอะไรอย่างนี้นะ แต่ว่า ทุกคนคลิปนี้เขาก็ขอจบไปแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะเพราะตอนนี้ตำรวจจะมาแล้วแล้วตอนนี้คือโทรศัพท์ค้างไม่ไหว บายบายอยากให้เขาสอนอะไรเดี๋ยวเขามาสอนนะ